เราไปสั่งซื้อชุดนอนนามานะคะ จากใน Shopee นะคะ ราคา 875 บาท อันนี้ราคารวมค่าขนส่งแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้จะไปนอนนานะคะ เราจะไปนอนเต็นท์กันค่ะ ที่ผ่านมาเราเพิ่งไปนอนเต็นท์กันมานะคะ คิดว่าจะได้สัมผัสบรรยากาศเย็นๆนะคะ แต่ว่าร้อนมากเราก็เลยได้ไปหาตัวนี้มานะคะ เพื่อโอกาสหน้าเราจะได้ไม่ร้อนกันแล้ว มาดูการใช้งานกันดีกว่าใช้ยังไงนะคะ ชุดนอนนาจะมีตัวนี้มาให้ค่ะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของมันเลยนะคะ ตัวนี้เปิดนะคะ สามารถเปิดปิดได้ ปุ่มนี้นะคะ ใช้สำหรับชาร์จไฟ ซึ่งเขาก็มีสายมาให้นะคะ เราสามารถชาร์จแบตได้ หัวไม่มีตามนี้ใช้หัวของเราได้เลย ขอให้มี USB พอนะคะ หลังจากตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นตัวพัดลมค่ะ เขามีพัดลมมาให้ เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ชุบ ค่ะ ส่วน2ตัวนี้นะคะ เป็นไฟนะคะ เขาก็มีรูปมาให้ ไฟเขามีมาให้3ดวงนะคะ ลองเสียบไฟดูกันค่ะ แค่ดวงเดียวพอนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะสำหรับชาร์จแบตนะคะ สำหรับชาร์จไฟเข้าไปในนี้นะคะ เราจะชาร์จได้จากแผงโซลาร์เซลล์หรือจากไฟบ้านโดยใช้ตัวนี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราจะลองจากโซลาร์เซลล์กันนะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ เปิดสวิตช์นะคะ test ค่ะ พัดลมเย็นขึ้นมาแล้วนะคะ ลองไฟค่ะ เราเสียบปลั๊กกับตัวไหนไป อันนี้จำไม่ได้ เห็นไหมคะ ไฟก็มีลมก็เย็น ชาร์จแบตก็ได้ จะกลัวอะไรคะกับการไปเต็นท์ อย่าลืมไปดูกันนะคะใน Shopee ค่ะ